สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้กลับมาเจอกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อั๋นมีตัวรถกระบะแคปอีกหนึ่งรุ่นเข้ามาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคันนี้เป็นตัว TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัว J กระจกมือหมุนโรงงานนะครับซึ่งถ้าเกิดในช่วงของกลางเดือนตุลาแล้วเนี่ยเราจะมีตัวรถแคปเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากทั้ง หนึ่งจุดเก้า ทั้ง สองจุดสี่ ตรงนี้อันเลยต้องรีบในเรื่องของตัวรถให้เรื่องของการอัปเดตมีให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมมันด้วยเผื่อถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาแคปใส่ตู้วิ่งงานแล้วก็ใช้เป็นตัวรถบ้านด้วยนะครับสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับก็จะเป็นตัวทรงเดิมเลยแต่ถ้าเกิดอยากแปลงนงแปลงหน้าเพิ่มเติมอะไรก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเนี่ยก็จะเป็นตัว สอง จี ดี นะฮะเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดนะครับเครื่องเดิมครับแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับให้กับคุณลูกค้าใหม่ทั้งหมดก่อนส่งมอบนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะรถพร้อมใช้งานทันทีนะครับถ้าเกิดรถมันสามารถพูดได้เนี่ยมันคงบอกว่าผมพร้อมแล้วพี่ล่ะพร้อมกันหรือยังนะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยคันนี้เราใส่เป็นตัว ซี อี ยี่สิบแปด เก้าครึ่งรัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับข้างหน้านี่ประมาณสามนิ้วสอดแล้วก็ส่งตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็อยู่ตรง แก้มข้างนะครับสีสวยเสมอกันทั่วทั้งคันเดี๋ยวก่อนออกจากร้านตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะขัดสีเคลือบผิวให้นะครับตัวแคปก็สามารถเปิดได้นะฮะเก้าสิบองศาสุขสบายในเรื่องของการขึ้นลงนะครับแล้วก็ตัวตู้คันนี้เนี่ยเราใส่ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเลขให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับก็ในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันครบหมดอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับตรงนี้จบในคุ้มในร้านเดียวด้วยและสำหรับล้อหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวสิบครึ่งนะฮะแต่ว่ายางเนี่ยจะเป็นสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับสี่ล้อเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ทรงแบบตูดห้อยก็บอกได้ตรงนี้เราจัดการให้นะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับในส่วนของฝาท้ายฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ไฟเบรกรุ่นสามนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับส่วนสำหรับตัวด้านหลังตู้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนติดหมดทุกดวงนะครับตรงนี้เป็นตัวตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางคนเน้นในเรื่องตัวการบรรทุกหนักหรือว่าวิ่งสายยาวเนี่ยอยากจะเสริมแหนบเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับเราดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับถุงลมนิรภัยมีให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็สำหรับตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับส่วนสำหรับตัว Air ก็จะเป็นแบบปรับ manual เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะครับสำหรับกุญแจนี่ก็จะเป็นตัวดอกแบบธรรมดานะฮะกระจกเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบปรับมือหมุนแต่ว่าณคราวนี้เนี่ยเราเลยทำให้มันเป็นแบบปรับไฟฟ้าให้แล้วที่ทางร้านเราจัดการให้นะครับเพราะนั้นตรงนี้หายห่วงได้เลยนะฮะทุกอย่างเนี่ยต้องครบถ้วนอยู่แล้วหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเสียงเรียกร้องจากคุณลูกค้าหลายๆคนแหละครับที่ต้องการแบบนี้ต้องการแบบนั้นอยากได้อย่างนั้นตรงนี้ก็เลยจัดการให้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วบางคนอยากจะแต่งสวยแต่งซิ่งหน่อยนี่ก็แล้วแต่สไตล์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะฮะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดินด้ายขาวนะฮะนั่งสบายนะครับพื้นที่ในเรื่องตัวการโดยสารกว้างขวางนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวแคปนั่งหลังก็สามารถโดยสารได้แล้วก็วางพวกแบบสิ่งของบรรจุสัมภาระพวกนี้เนี่ยก็สบายๆเลยนะครับส่วนสำหรับเลขไมล์คันนี้ไมล์อยู่ที่แสนสองนะครับจริงๆเนี่ยตัวรถมีให้เลือกเยอะนะฮะแต่ว่าคันนี้คือเป็นคันแรกที่มันเสร็จแล้วในส่วนของตัวรถนี้เพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีนึงไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัวแคปใส่ตู้ทึบคันนี้นะครับก็สำหรับภายในเดือนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นเสริมสุดพิเศษให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจจะออกรถใช้งานภายในเดือนนี้รับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันออกภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าออก สองห้าหกสี่ ผ่อน สองห้าหกห้า คุ้มอยู่แล้วครับพฤศจิกา ธันวา มกราไม่ต้องผ่อนค่างวดปล่อยไปเลยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวค่อยไปผ่อนอีกทีนึงให้มันครบ เก้าสิบ วันไปก่อนนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับคันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกพัน บาทไทยจบเลยแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตนะฮะดาวเริ่มต้น หกพัน แต่ว่าในส่วนของการที่เหมือนกันก็คือในเรื่องของขับฟรี เก้าสิบ วันหรือว่าผ่อนอีกทีปีหน้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไงก็ต้องขอฝากตัวพวกแบบรถตู้ทึบแบบนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมก่อนได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ